สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ ยามเช้าที่สเตอร์ซิ่งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราสองคนนะคะ ตื่นมาแต่เช้าก็ช่วยกันซ่อมประตูนะคะ เมื่อวานนี้ทำค้างไว้คือประตูมันยังไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็ประตูมันมีน้ำหนักที่หนักมากๆนะคะ แฟนก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนนะมาช่วยยกนะคะ ตอนเช้าบีกับแฟนก็เลยนั่งคุยกันนะคะ ว่าเดี๋ยวลองช่วยกันใส่ประตูนะคะ ดูว่ามันจะใส่ได้ไหมเนาะ ก็ไปยกประตูมานะคะ สรุปแล้วเราก็เลยช่วยกันใส่ประตูได้นะคะ อันนี้ก็คือของที่เราเอาออกมานะคะ เดี๋ยวให้แฟนซ่อมกุญแจทำกุญแจอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยจะเอาเก็บไปนะคะ ยังไม่เสร็จนะทีเดียวนะคะ ถึงเราจะเอาประตูใส่แล้วนะคะ ก็ต้องฉาบปูนต้องทำให้มันสวยงามอีกเนาะ มันก็ยังแบบไม่เสร็จแต่ทีเดียว แต่ว่าเราจะต้องเอาประตูใส่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนค่ะ ความร้อนมันเข้าไปในบ้านนะ อันนี้นะคะก็คือประตูเก่านะคะ ที่เราแกะออกมานะ มันเป็นไม้นะคะ เมื่อวานนี้แฟนของบีได้เอาประตูไม้อันเก่านะคะ ออกแล้วก็แกะกรอบมันออกด้วย แล้วก็ใส่กรอบประตูอันใหม่นะคะ เข้าไป เมื่อวานนี้แฟนก็ฉีดโฟมเข้าไปค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการให้โฟมมันแข็งตัวนะคะ ตอนนี้โฟมมันแข็งตัวแล้ว ตอนเช้าพวกเราก็เลยพากันยกประตูเอามาใส่ค่ะ แฟนบีค่ะก็ทำประตูทั้งวันเลยนะคะ พอเอาประตูใส่แล้วก็ต้องดูความเรียบร้อยว่าประตูมันตรงไหม แล้วก็ต้องทำกุญแจ แล้วก็ต้องมาเก็บขอบประตูนะคะ เพราะว่าตอนที่เราแกะขอบประตูออกมาน่ะ มันก็จะเป็นอิฐหินปูนทรายนะคะ ที่เก่ามันหลายสิบปีแล้วเนาะ มันก็ร่วงลงมานะคะ มีแตกมีร้าวนะคะ ขอบมันก็ไม่สวย แฟนก็จะต้องเอาปูนนะคะไปฉาบ แล้วก็จะต้องทาสีใหม่นะคะ ช่วงนี้บ้านของเราก็จะค่อนข้างที่จะรกนะคะ แล้วก็ไม่สวยงาม ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม บีก็ออกมารดน้ำต้นไม้ค่ะ ช่วงนี้อากาศที่ออสเตรียนะ กลางวันน่ะร้อน ส่วนกลางคืนบางทีก็ฝนตกค่ะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ หรือว่าบางทีนะพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตก ฝนก็ไม่ตก พอเขาบอกว่าฝนไม่ตก ฝนกลับตกซะงั้นนะคะ ก็เลยเอาแน่เอานอนอะไรกับพยากรณ์อากาศไม่ได้ แต่ว่าถ้าเวลาที่มันร้อนนะคะ มันร้อนมากๆเลยนะ ต้นไม้ดอกไม้ของบีนี่นะคะ เฉาเลยนะ ช่วงไหนที่ฝนตกติดต่อกัน 2-3 วันค่ะ ดอกไม้ของบีนะ จะสวยมากๆ ออกดอกดีมากๆเลยค่ะ ที่บ้านบีนะคะใช้น้ำบาดาลค่ะ บีไม่ได้เสียเงินค่าน้ำให้กับทางรัฐบาล บีก็จะเสียแต่ค่าไฟแล้วก็ค่าไฮซุง
ไปไปไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว <laughs> ลงมาเป็นเพื่อนนะแหม วิ่งเล่นสบายใจเลย เดี๋ยวแม่เก็บไอ้สายยางก่อนลูก ตอนนี้นะคะรดน้ำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะพาตัดบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีบางอันก็เริ่มจะแก่แล้วนะคะ บางอันก็แบบว่า เนี่ยค่ะดูอย่างนี้นี่นะแก่แล้วนะคะนี่ อันนี้ ต้นเล็กแก่แล้วไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็ตัดแล้วเราก็จะกินแขนงมันเรื่อยๆนะคะ คือมันแกนนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าก็ยังพอได้กินนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีสองหัวอันนี้หัวใหญ่ อันนี้ก็หัวใหญ่นะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นผักสลัดของบี นะคะ ปลูกไว้เต็มเลย กินไม่ทันนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยู่กันสองคนเนาะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ วันนี้มารดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็เลยมาเห็นว่ามีสุขนีลูกใหญ่มากนะเพื่อนๆดูสิ ที่แรกก็ไม่ได้สังเกตไงนี่ดูนี่ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวกลับจากโรงพยาบาล แล้วก็เดี๋ยวจะมา ตัดนะคะบรอกโคลีแล้วก็สุกินีนะนี่ลูกใหญ่ ตรงนี้ออกเต็มเลยนะคะ ที่แรกก็ไม่คิดว่าเขาจะไม่มีผลให้เราเนาะเพราะว่าเขา ไม่ค่อยสวยอะกลัวเขาตายที่ไหนได้เขาแบบ ให้ ผลเยอะมากเลยนะคะ นี่จ้ะ <laughs> โทนี่ออกมาวิ่ง คนเดียวก็วิ่งดู <laughs> วิ่งคนเดียวก็วิ่งครับ ว่าไงครับ ไปเข้าบ้านแม่รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะเพื่อนๆ ยังแบบสว่างอยู่เลยนะคะนี่นะ <laughs> บรรยากาศที่สเตอร์ซิ่งนะคะ ตอนนี้ <laughs>
โซนนี้ก็จะเป็นอาหารของน้องหมาเรานะคะ แฟนบีซื้ออาหารกระป๋องแบบนี้เอาไว้ให้โทนี่นะ ก็จะมีหลากหลายรสนะคะ รสเนื้อ รสปลาแซลมอนนะคะ รสไก่ รสเป็ดนะคะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ รวมกันนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปวิดีโอครั้งถัดไป และสามารถเขียนคอมเมนต์นะคะ เข้ามาพูดคุยกัน และนี่นะคะก็คือชีวิตของผู้หญิงไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดน บีก็ได้นำประสบการณ์ที่บีได้ไปเจอมานะคะ เอามาแชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟัง และเวลาที่บีนะคะได้ไปตามสถานที่ต่างๆ บีก็ได้เห็นบ้านเมืองเขาที่มีความสวยงาม บีก็เลยอยากเก็บภาพนะคะ ความสวยงามนั้นนำมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนไปแล้วค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.